I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แมนยูอกหักฟิออใช้เงื่อนไขต่ออายุสัญญา เด เค อาร์ อีกปีหลังมีข่าวว่าแมนยูสนเซ็นฟรีล่าสุดทางด้านสโมสรฟิออเรติน่าได้ตัดสินใจเปิดใช้เงื่อนไขต่ออายุสัญญากับดาบิด เด เค อาร์ ผู้รักษาประตูชาวสเปนออกไปอีกหนึ่งปีจนถึงซีซั่นหน้าเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ตัวของ เด เค อาร์ ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจและรวมไปถึงกันถ้าแมนยูดึงกลับไปเฝ้าเสาด้วยโดยก่อนหน้านี้ตัวของ เด เค อาร์ เซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวกับฟิออเรติน่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วโดยเป็นการเซ็นสัญญาระยะสั้นหนึ่งปีที่มีเงื่อนไขสามารถต่ออายุสัญญาได้อีกหนึ่งปีและตอนนี้การตัดสินใจเปิดใช้ออปชั่นได้เกิดขึ้นแล้วนะครับเป็นเพราะผลงานที่ยอดเยี่ยมสม่ำเสมอของ เด เค อาร์ ล่าสุดทางด้านกัชโชเมคาโตสื่ออิตาลีได้ระบุว่า เด เค อาร์ จะถูกเพิ่มค่าจ้างจากเดิม หนึ่งจุดสอง ล้านยูโรต่อปีเพิ่มเป็น สองจุดสี่ ล้านยูโรต่อปีหลังจากที่ฟิออเรติน่าได้ต่ออายุสัญญาในปีที่สองนะครับตามเงื่อนไขที่ระบุกันไว้ตอนเซ็นสัญญาและเป็นการประกันให้ฟิออเรติน่าสบายใจว่าผู้รักษาประตูชาวสเปนรายนี้จะไม่ย้ายไปไหนในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนขณะเดียวกันการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างผู้อำนวยการสโมสรฟิออเรติน่าและตัวแทนของ เด เค อาร์ ก็จะถูกนัดหารือกันในอีกไม่ช้านี้เป็นการแสดงออกถึงความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับที่มีต่อผู้รักษาประตูวัย สามสิบสี่ ปีรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปโดยก่อนหน้านี้ประธานสโมสรฟิออเรติน่าก็ได้ออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าอยากให้ เด เค อาร์ อยู่กับสโมสรต่อไปในฤดูกาลหน้าและพยายามต่อสัญญาฉบับใหม่เพื่อยืดระยะเวลาให้ยาวนานเกินกว่าปี สองพันยี่สิบหก ขณะที่ตัวของ เด เค อาร์ ก็ยืนยันนะครับว่าเจ้าตัวยังคงมีความสุขกับฟิออเรติน่าและต้องการอยู่กับสโมสรต่อไปเช่นกันหลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลแรกในอิตาลีเก็บคลีนชีทไปได้ถึง สิบ เกมนะครับจากการลงเฝ้าเสา สามสิบเอ็ด เกมกับฟิออเรติน่าแมนยูก็น่าจะแห้วไปตามระเบียบนะครับสำหรับดีลของดาบิด เด เค อาร์ เป็นธรรมดาที่ฝีมือดีสโมสรก็อยากรั้งตัวให้อยู่กับทีมต่อไปเพราะว่าการเปิดใช้ออปชั่นขยายสัญญานี้ทางด้านฟิออเรติน่าก็เหมือนเพิ่มค่าเหนื่อยให้ เด เค อาร์ ถึง สอง เท่าส่วนแมนยูก็น่าจะต้องหาทางขายโอนาน่าเพื่อไปเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูทางสะดวกเชลซีล้มแผนคว้าโอซิเมนแต่ติดหนึ่งเงื่อนไขสำคัญล่าสุดดูเหมือนว่าสถานการณ์จะเป็นใจให้กับแมนยูแล้วนะครับในตอนนี้วันที่ เก้า เมษายนตามรายงานล่าสุดจากคอร์ทออฟไซด์สื่อสายตลาดนักเตะได้เผยว่าในตอนนี้สิงห์บลูเชลซีตัดสินใจล้มแผนคว้าตัววิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าทีมชาติไนจีเรียของนาโปลีลงแล้วทำให้จะเหลือเพียงแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นที่อยู่ในการเจรจาอย่างจริงจังดีลนี้กับนาโปลีสำหรับตัวของโอซิเมนปัจจุบันหมดอนาคตในทีมของอันโตนิโอคอนเต้อย่างแน่นอนแล้วนะครับหลังถูกนาโปลีปล่อยให้กาลาตาสลายยืมตัวมาใช้งานแต่ทว่าตัวของโอซิเมนยังสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับซัดไปแล้วถึง ยี่สิบแปด ประตูจากการลงสนาม สามสิบสอง นัดทำให้มีข่าวว่าตัวนักเตะได้รับความสนใจจากเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมองหากองหน้าคนใหม่มาเสริมความเฉียบคมให้กับแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดของคอร์ทออฟไซด์ได้ระบุว่าในตอนนี้เชลซีได้ล้มแผนในการคว้าตัวโอซิเมนแล้วนะครับและได้หันไปโฟกัสกับเป้าหมายอื่นอย่างวิกตอร์โยเคเลสจอมถล่มประตูของสปอร์ติ้งลิสบอนเบนจามินเชสโกของแอร์เบไลซิกและเลียมดีแลบของอิปสวิตนะครับเนื่องจากเชลซีมองว่าน่าจะมีความหลากหลายมากกว่าโอซิเมนที่เน้นยิงประตูอย่างเดียวและตัวของโอซิเมนไม่ค่อยมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์เกมรุกมากนักส่งผลให้เวลานี้เหลือหนึ่งทีมที่อยู่ในการเจรจาขั้นสูงที่มีลุ้นได้ตัวโอซิเมนก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงทีมเดียวเท่านั้นแต่ว่าอุปสรรคของแมนยูก็คือวิกเตอร์โอซิเมนเรียกร้องค่าเหนื่อย หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์หลังจากหักภาษีแล้วนะครับซึ่งจำนวนเต็มจะอยู่ที่ประมาณเกือบ สามแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวและนั่นหมายความว่าจะเป็นค่าเหนื่อยระดับท็อปนะครับหากทีมปีศาจแดงจะเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิเมนมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนทางด้านนาโปลีต้นสังกัดอยากปล่อยที่ค่าตัวประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งจะต่ำกว่าค่าฉีกสัญญา หกสิบสอง ล้านปอนด์เล็กน้อยก็ถือว่าเรียกเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับประมาณ สามแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรทีมปีศาจแดงควรที่จะทุ่มค่าเหนื่อยเพื่อคว้าวิกเตอร์โอซิเมนมาร่วมทีมหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูมีลุ้นคว้าตัวเตโอแบ็กจอมบุกของเอซิมิลานหลังค่าตัวลดฮวบล่าสุดนะครับตามรายงานจากกัสเซลตาเดลโลสปอร์ตสื่อชื่อดังของอิตาลีได้ออกมาระบุว่าเอซิมิลานเตรียมขายเตโอเอนองเดสออกจากทีมท่ามกลางความสนใจจากแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ตัวของเตโอทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจนักตลอดฤดูกาล สองพันยี่ ยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า แม้ว่าตัวของเตโอจะเคยเป็นหนึ่งในนักเตะตัวเด่นของเอซีมิลานตลอดช่วงเวลาที่อยู่กับทีมนะครับแต่ว่าในฤดูกาลนี้ตัวของเตโอกลับทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่คาดหวังและรวมไปถึงสัญญาปัจจุบันของเตโอก็จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก เท่านั้นนั่นหมายความว่าตัวนักเตะจะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายในช่วงซัมเมอร์นี้ทันทีนะครับและหากไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ทางด้านเอซีมิลานก็จะมีความเสี่ยงที่จะเสียนักเตะไปแบบฟรีๆได้ดังนั้นแล้วทางด้านเอซีมิลานจึงได้เตรียมพิจารณาขายเตโอในราคาที่ถูกลงกว่าที่พวกเขาเคยตั้งไว้ก่อนหน้านี้โดยทางด้านสื่ออิตาลีได้ระบุว่าเอซีมิลานพร้อมพิจารณาข้อเสนอในการขายเตโอในราคา สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสมากขึ้นนะครับในการคว้าตัวเตโอเอนองเดฟไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่ทีมของอโมริมยังคงต้องการตัวเลือกที่สามารถเล่นตำแหน่งวิงแบ็กนะครับซึ่งปัจจุบันทีมปีศาจแดงมีแพทริกดอกูประจำการทางด้านซ้ายส่วนในลายของลุคชอยังไม่มีความแน่นอนมากนะทำให้มีข่าวว่าอโมริมต้องการคว้าตัวแบ็กซ้ายเข้าทีมเพื่อเพิ่มตัวเลือกในช่วงซัมเมอร์นี้และชื่อของเตโอแอนองเดฟแบ็กซ้ายจอมบุกทีมชาติฝรั่งเศสก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองนะครับหลังจากที่นักเตะมีค่าตัวที่ถูกลงในเรทที่แมนยูสามารถเซ็นสัญญามาร่วมทีมได้โดยไม่กระทบกฎการเงินมากนักก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองไม่น้อยนะครับสำหรับเตโอเอนองเดสเพราะก่อนหน้านี้นักเตะมีค่าตัวสูงถึงหกสิบล้านยูโรเลยทีเดียวถ้าลดลงมาเหลือสักสี่สิบล้านยูโรก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนอย่างมากเลยนะครับสำหรับการเสริมทีมด้วยแบ็กซ้ายที่มีประสบการณ์สูง ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับโอนาน่าย้ำชัดเสียงวิจารณ์แฟนบอลไม่มีผลต่อการตัดสินใจในสนามของเจ้าตัวล่าสุดทางด้านอังเดโอนาน่านายด่านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาย้ำว่าจะไม่ยอมให้ความกดดันจากแฟนบอลมามีผลกระทบต่อการตัดสินใจในสนามของเจ้าตัวล่าสุดทางด้าน อี เอส พี เอ็น ได้เผยบทสัมภาษณ์ของโอนาน่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมปีศาจแดงที่ออกมาพูดถึงความกดดันที่ได้รับจากแฟนบอลปีศาจแดงว่าพูดตามตรงนะมันไม่ได้มีผลกับผมมากนะเพราะว่าการตัดสินใจที่ผมเลือกนั้นมันคือการช่วยทีมเพราะถ้าผมรู้สึกว่านักเตะของทีมเราต้องการพักผมก็จะใช้เวลาในการเล่นกับบอลมากขึ้นแต่เมื่อผมรู้สึกว่าเราต้องการเล่นความเร็วในเกมผมก็จะทำมันให้เร็วขึ้นแต่ในบางครั้งเมื่อฝ่ายตรงข้ามคุมเกมได้เยอะผมก็จะทำให้เพื่อนๆได้พักหายใจกันหน่อยเพราะว่าคำวิจารณ์จากแฟนบอลนอกสนามไม่มีผลสำหรับผมอังเดโอนาน่ากล่าวและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ เก้า เมษายนขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Go down. Let me know, I'ma buy another round. Get Drop it down to the ground. Oh yeah.